สวัสดีค่ะ ข้างหลังของเต็มรถเลย เราก็ออกเดินทางไปนอร์เวย์กันแล้วค่ะ อาหารที่วิห่อมา อันนี้กาแฟของวิ สีแดง นี่ของพ่อบ้านตั้งตรงนี้ ข้าวสวย แล้วก็ผัด หัวไชเท้า หัวไชโป๊ ใส่ไข่ ง่ายๆ ไส้กรอก ที่ทอดไว้เมื่อวาน แล้วก็ข้าวเหนียว วันนี้เอาใส่ถุงมาข้าวเหนียว เพราะว่าเต็มเกะกะ ปลาร้าอยู่ข้างล่าง แต่ยังไม่เปิดยังไม่กิน จะกินไส้กรอก ข้าวกับ ข้าวเหนียวนึ่ง แล้วก็ปลาทอดก่อน ไส้กรอกอร่อย ทำเคยพ่อบ้านกินขนมปังมาแล้ว ตอนนี้เราก็แวะเติมน้ำมันก่อนยังอยู่ในเขตเยอรมัน แต่อีกประมาณครึ่งชั่วโมงก็ถึงเดนมาร์กต้องขึ้น น้ำมันเราเติมดีเซลสองยูโรสิบเซนต์แพงมาก เติมน้ำมันเสร็จแล้ววิก็เข้าไปในปั๊มน้ำมันไปขอกุญแจเขาเข้าห้องน้ำ ปั๊มน้ำมันที่เยอรมันก็จะมีห้องน้ำให้สำหรับลูกค้าที่แวะเติมน้ำมัน เราก็ไปถามที่ แคชเชียร์ตรงจ่ายเงินว่า มีห้องน้ำไหม เขาก็จะเอากุญแจให้เรา เดี๋ยวพ่อบ้านเอาไปคืนวิจะไปรอบนรถ ข้างล่างก็เป็นแม่น้ำ นี่เป็นสะพานระยะสั้น นี้เราก็ เข้ามาแดนเดนมาร์กเหียนะ บอกว่า
Geben Sie Ihre Anzahl an Personen an.
ให้ บริการตัวเอง
Zwei. Enter.
Bitte warten เขาบอกให้รอก่อน
Die Dokumente werden gedruckt.
<laughs>
Bitte entnehmen Sie Ihre Dokumente.
นี่ออกมา
Wieso drei? Das musst du wieder einstecken, bitte. In der richtigen.
เขาบอกว่าเรนตายไปหมายเลขสาม เราใช้เวลานั่งเรือ สี่สิบห้า นาที Wie heißt dieses Dorf?
Dieses Dorf heißt Puttgarden.
ท่าเรือที่นี่ชื่อว่าพุสกาเทน
Puttgarden.
ท่า
Sehr gut.
ท่าเรือที่นี่ชื่อว่าพุสกาเทน
Sehr gut.
ปกติเรือของวิจะออกเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบห้า แต่เรามาถึงก่อนเวลา ลาเช็คอินเข้ามาแล้ว สิบโมงสามสิบ ถอยก็ถอยไม่ได้ แล้วเราคอยดูว่าเจ้าหน้าที่เขาจะปล่อยเราขึ้นเรือเลยหรือว่าเราจะต้องรออีก เป็นรอบต่อไป นี้เราก็ขับรถขึ้นไปบนเรือ
Oh, ein kleines Boot.
ฮะ
Ein kleines Boot, oder?
อืมนี่โกรดบีเลสมาเนี่ยในเรือแล้วกว่าจำไม่ได้ก็ถ่ายรูปไว้ B ฟึม บี ห้า เราจะต้องลงมาตรงนี้ What is that here? For food laufen oder was? เดี๋ยวเราขึ้นไปชั้นบน พอขึ้นมาบนเรือแล้ว เรือลำนี้ไม่ใหญ่เท่าทุกครั้งที่ไป เพราะว่าข้ามฝั่งแค่ สี่สิบห้า นาที แต่มีหลายเที่ยว เราโชคดีเราได้ขึ้นรอบ สิบโมงสี่สิบห้า ไม่ต้องรอ ห้าโมงสี่สิบห้า วิออกมาข้างนอกมาดูอากาศข้างนอก Oh, kleine Boot. Das ganze Nähen, Jen. <laughs> นี่เป็นเรือธงเยอรมัน เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกัน ไปวิกิตอะไร แล้วก็กดตุ่มนี้ ประตูก็เปิด
Oh, jetzt laufen sie aber alle.
หืม
Jetzt laufen sie aber alle.
เนี่ย รถ เขาบอกว่าอีกห้านาที เรือจะถึงฝั่งเตรียมไปขึ้นรถได้ เปิดแล้ว กันสเน้น
Ja.
นี่เราก็ตั้งแผนที่ใหม่ จากท่าเรือเดนมาร์ก นักสวีเดนนะเจ็ดร้อยกิโลเมตร สองชั่วโมง ถึงโรงแรมที่เราจองไว้ ที่สวีเดนเราจะขับรถไปต่อ พรุ่งนี้เราถึงจะออกจากโรงแรมที่สวีเดนไปนอร์เวย์ นี่ออกมาแล้ว นี่พ่อบ้านก็หิวแล้ว เดี๋ยวจะเอาซาลามี่กับข้าวเหนียวให้พ่อบ้านกิน Ja, ข้าวเหนียว mit ซาลามี่ ปกติพ่อบ้านจะกินไส้กรอก แต่ว่าวิทอดไส้กรอกผิดจะมีไส้กรอกแบบเฉพาะใส่หมู แล้วก็ใส่ข้าว อันนี้เป็นไส้กรอกที่ใส่สามชั้นด้วย พ่อบ้านก็เลยไม่กินกลัวอ้วน ขับรถขึ้นสะพานข้ามแม่น้ำอีกแล้ว นู้นจะยาวไปถึงนู้นเลย ตรงรถติดเยอะๆเมตรเราขับรถเข้ามาใต้อุโมงค์นี่ ข้างบนเป็นน้ำก็ออกมาจากใต้อุโมงค์ เป็นสะพานข้ามน้ำนี้ Nachher wir muss wieder unten. Wasser.
Keine Ahnung. Ich war hier noch nie.
เดี๋ยวรอดูไม่เห็นสัญญาณตรงนี้ว่าไปอีกแล้วก็จะลงไปใต้น้ำอีก เป็นสะพานที่พ่อบ้านอยากมา
Seit zwanzig Jahren schon.
ยี่สิบปีแล้ว <laughs> แต่พ่อบ้านไม่มีโอกาสมาสักทีก็เลยมา เที่ยวนี้ไปหาพี่ดาที่นอร์เวย์ก็โอเคบอกว่าเรามาที่นี่กัน ไปนอนที่สวีเดนหนึ่งคืน เสียดาย วันนี้ฝนตกก็เลยมองไม่เห็นข้างนอก มีแต่หมอก เป็นสะพานที่ข้ามน้ำยาวมาก สิบเจ็ด กิโลเมตร เราข้ามมาฝั่งสวีเดนแล้ว ตอนที่เราขึ้นมาตรงสะพานนั้นเป็นเดนมาร์ก มาถึงกลางสะพานก็เป็นสวีเดน ใกล้จะสิ้นสุดสะพานแล้ว อีกนิดหน่อย ทีแรกรถลงสะพานมาใต้อุโมงค์ แล้วก็มาขึ้นบนอุโมงค์ แล้วก็สะพานข้ามน้ำ Yes สวี Yes and Sweden
Jetzt kommt Zoll und jetzt kommt Bezahlen stellen.
ลงสะพานมาแล้ว
Fahren Sie durch die Mautstelle.
เดี๋ยวเราก็ต้องผ่านด่าน ตรวจคนเข้าเมืองแล้วก็เสียภาษี แล้วถึงไปต่อได้ ที่มีรถจอดอยู่ข้างหน้าเยอะๆนั่นแหละ เราจะต้องไปเช็คเข้าประเทศ เมื่อกี้เราเช็คอัตโนมัติ เราก็เอาแค่ปิด stop ไปด้วยเมื่อกี้เราก็เช็คอัตโนมัติ เราเอาแค่ตั๋วเรือที่เราข้ามสะพานมา ที่เราจ่ายเงิน แล้วเขาก็ให้ผ่านเลย พาสปอร์ตอะไรเขาก็ไม่ตรวจ อีกอย่างฝนตกด้วย ไปกันต่อเลยค่ะ เดี๋ยวไปโรงแรม
Nach zwei Kilometern nehmen Sie die Ausfahrt
ไปกันต่อเลยค่ะ
Ringfelden.
อีกสิบห้านาทีถึงโรงแรม บ้านก็หาโรงแรมอยู่ เราไม่คุ้นกับถนน เส้นทางเราก็จะต้องระวัง
Nach vierhundert Metern biegen Sie links ab, Gustav-Möllers-Gata.
เราถึงโรงแรมแล้ว นี่เป็นโรงแรม มองไม่เห็นหรอกข้างนอกฝนตกเยอะ พ่อบ้านก็เข้าไปถามว่าเราจะจอดรถได้ตรงไหน ตรงข้ามนี้ก็ที่จอดรถแต่เราต้องเสียเป็นชั่วโมง ก็เลยให้พ่อบ้านไปถามดีกว่า ดีกว่าเสียเงิน ถนนตรงข้ามนู้นก็มีร้านอาหารไทย สีแดงๆเห็นเลยไทยฟู้ดดูเช็คอินชน
Ja, ja. Das hatte ich dir ja nicht.
พ่อบ้านไปเช็คอินมาแล้วแล้วก็ได้บัตรห้องมาแล้ว พ่อบ้านคุยกับเขาไม่เข้าใจเขาบอกให้ไปจอดรถ <laughs> แต่ว่าบ้านเลยมันวัดได้ซัก
Hallo?
Wo du can park here?
Hier, da drin. Also da ist kein Parkplatz, wann das Parkschild.
We muss fahren oder was?
Ja, genau.
Teuer?
Ja, ich glaube vierundzwanzig Euro am Tag. <laughs>
เขาบอกว่าที่โรงแรมไม่มีที่ให้จอดรถ เขาบอกว่าไปจอดในที่จอดรถ เพราะว่าจอดรถวันหนึ่งประมาณ ยี่สิบสี่ ยูโร vierundzwanzig Euro
Wir können, ich glaube,
พ่อบ้านบอกไม่รู้ว่าตรงนี้เขาให้จอดกี่ชั่วโมง
können wir Taxi.
ลองไปกดบัตรจอดรถก่อนว่าเขาจะอนุมัติกี่ชั่วโมง
Oder Reset, dreiunddreißig Kronen. Äh, neunzehnten Wann taucht der zwanzigste auf? Ja, nicht zu ändern. Okay. Die Autonummer muss angegeben werden.
สุนกนุ่น
Okay.
นี่นอไตร
Was? Direkt.
ก็เข้ามาในโรงแรมแล้ว ก็มีสามภาษาให้เลือก อังกฤษ เยอรมัน
Oh, guck mal.
สวีเดน ไปดูห้องน้ำกัน
Okay.
โรงแรมอยู่ในเมืองเลย คืนละหนึ่งร้อยยูโร อาหารเช้าสำหรับสองคน โรงแรมใหญ่มาก คนเยอะมาก วิเช็คอินที่ประเทศสวีเดนเสร็จแล้ว อาบน้ำแต่งตัวจะออกไปกินอาหารเย็น ไปดูร้านอาหารไทย จะไปรถบัส แต่ไม่รู้ว่าจะขึ้นรถตรงไหน แล้วจะเดินไกลไหมจากโรงแรม ตามไปเลยค่ะ ลิฟต์ เราต้องกด ก่อนที่ลิฟต์จะทำงานนะ เราจะต้องเอาการ์ดห้องของเรามาเต็มตรงนี้ แล้วถึงกด ลิฟต์ถึงจะทำงาน ถ้าเราไม่มีการ์ดห้อง ลิฟต์ก็ไม่ทำงาน คนนอกเข้าไม่ได้ เดี๋ยวเราจะไปขึ้นรถบัส ไปชมเมืองแล้วก็ไปกินอาหารด้วย ฝนตกอากาศไม่ดีก็เลยไม่ได้ไปถ่ายรูปที่ไหน เมื่อกี้วิเดินออกมาตรงหน้าโรงแรม รอรถเบอร์หมายเลขแปด แต่หมายเลขแปดเขาไม่จอดรับคนตรงนั้น ก็เลยเดินมาอีกป้ายหนึ่ง เดินมาตรงนี้ก็มาเจองานสงสัยงานประจำปีหรืองานอะไรของเขาวิก็ไม่รู้ เราก็มาถึงร้านอาหารไทยที่ตามหาแล้ว เดี๋ยวเข้าไปข้างในเลย ก๋วยเตี๋ยวมาแล้ว ของพ่อบ้านก็เป็นแกงพะแนง ข้าวเสร็จแล้วเราก็ตามด้วยกาแฟ แล้วเราจะนอนกี่ทุ่ม <laughs> กินข้าวเสร็จแล้วก็เดินมาขึ้นรถเมล์จะกลับบ้าน เรารอรถเมล์สายสองอีกสองนาทีมา นี้เราจะนอนที่สวีเดน